ครับลูก เอาตะกร้าไปครับ
กล้าอะไร
ตะกร้าใส่ข้าวโพด ไปครับ วันนี้พี่วินจะพาไปเก็บข้าวโพดกัน ข้าวโพดสวนหน้าบ้าน ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ
หน้าบ้านมีมด
ครั้งที่แล้วตาปลูกไว้ ครั้งนี้ยายปลูก มีมดไหม มีเต็มเลยนี่มด มดดำด้วย เอาไปเดินเข้าไปมา ฝั่งนี้ก็ได้เลยลูก มีมดไหมแถวนั้นน่ะ
แม่เก็บข้าวโพด
เดี๋ยวอันนั้นยังไม่แก่ <laughs> อันนี้ยังไม่แก่เลยลูก อันนี้สีอะไร
สีอะไร
สีขาว มา ถือตะกร้ามา เดินตามแม่มา ไป ไป เข้าไปข้างในหนู เข้าไปข้างใน เดินเข้าไปข้างในตรงนี้ เออ อุ้ยดูมดที่เต็มเลยนี่
มันเลี้ยงแต่ว่า
มดมันมากินข้าวโพด มดมันมากินข้าวโพดเต็มเลยเนี่ย โอ้มีแต่มดไป มดกัดแม่ลูก ไป ข้างใน ไปครับผม
แม่อันนี้แก่ยัง
เข้า สวนข้าวโพด
แม่อันนี้แก่ยัง
อันนี้ยังไม่แก่ดีลูก
แก่ แก่ดียัง
มันก็แก่แล้ว ก็ได้แล้ว เออ
เก็บที่
มันเป็นสีขาว ไปข้างในก่อน ไปข้างในก่อน ไปเอาข้างในก่อน มีเห็ดด้วย เห็ดเมา กินไม่ได้
โอ้ยเช็ดตรงนี้
โอ้ยเห็ดเมาไปดิ ไปดิ มด มด มดเต็มเลย นี่เราจะมาเก็บข้างในก่อนนะครับ
แก่ลูกเล็กอะ
ครับ ว้ายอย่าไปแกะมันทีลูกเล็กอ่ะ ลูกเล็กมันยังไม่มีฝักเลย มันยังไม่มีเม็ดเลย ไหนอ่ะ
อันที่ใหญ่ๆมันถึงจะมีเหรอ
ใช่ ไหนเดี๋ยวแม่จะบอกว่าลูกไหนเก็บได้มั่ง ว้ายมด มด มดกัด
หน้านี้เหรอ
พี่วินมดตัวดำ
หน้านี้เหรอ
เอ้า <laughs> อันนี้อันไหนหักแล้วนะก็หักไปอ่ะ
มันสุกแล้วเหรอ
ยังอันไหนไปหักมันทำไมอ่ะ ใส่ตะกร้า
มันกินได้ไหม
มาตรงนี้
กินได้ไหมแม่
ฮะ
มันกินได้ไหม
มันมีเม็ดยังอ่ะ มันยังไม่มีเม็ดเลยนะแม่ว่า นี่ไอ้ต้นนี้มันหัก ไอ้ต้นนี้มันหักนี่แกะได้นี่อ่ะ
โอ้มันสุกแล้วเหรอ
ฮะ มันมีเม็ดแล้ว โอ้ยเชี่ยนะ วาย <laughs> พูดไม่เพราะ เอาหยิบเอา หักเอา โอเค โอเค โอเค
ลูกที่สอง
อ่ะ ลูกที่สอง
แม่
นี่นี่ อันนี้สิ
นะแม่นั้น
นี่นี่
มันน่าจะแก่แล้วอ่ะ
นี่นี่นี่ลูก
มันมีมด
นี่อ่ะ อันนี้ได้อยู่ โอเค
เหี้ยบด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 
โอ้ เชียร์มด เชียร์มด
แม่ถือ
แม่ถือเอง มดโอ้ยมดเยอะมากเลยไปออกไปไป ไปออกไปเดี๋ยวแม่จัดการเอง
จะเก็บบ้า
จะเก็บเหรอนี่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  เห็นไหมนี่ ดูสินี่มันเม็ดมันออกมานี่ มดนะเอาเร็วๆ โยนใส่ตะกร้าเลยเออ ไหนตรงไหนอีกเมื่อกี้เห็นตรงไหน
เมื่อกี้เห็นตรงนี้มันลูกใหญ่อะ
ไหนลูกไหน
ตรงนี้อะ
ตัวนี้เหรอ
มันแก่
โอเค หักมาเลย
นี่แต่ดีนะแต่ดีนะที่ไม่มีมด
เออ
แม่ถือตะกร้ามา ถือตะกร้า
โอ้อันนี้ก็แก่แล้วเนี่ย นี่อันนี้ลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่กว่านี้อีก
เออลูกใหญ่อะต้องหันไปทางนู้นเอาวางตรงนี้ก่อนเอาวางตรงนี้ก่อน เนี่ยมาวางตรงนี้ก่อน วางตรงนี้ไป ไปเก็บต่อ นี่เข้ามาข้างในนี่เก็บข้างใน
อันนี้แก่ยัง
ยังอันนี้นี่ลูกนี้ ลูกนี้ได้โอเค มันมีกี่ฝัก
แกะให้หน่อยมันมีมดอ่ะ
โอ้ยมดมดมดคันมดคัน มดเยอะจังเลยอ่ะ มีแต่มดเลยลูกมดเต็มเลยเนี่ย มดเต็มเลย ใส่ตะกร้าเออ อุ้ยมดมันเยอะ อันนี้มันมีเม็ดยังมะเนี่ย แม่แกะมันมาเนี่ยไป ไปใส่ตะกร้ามาแม่ถือตะกร้าไปเอาใส่ตะกร้าก่อน มันอ่อนอยู่เลยเนี่ย แม่หักมันมาแล้วไปมา ไปเก็บฝั่งนู้นไป เดี๋ยวเราจะไปต้มกันนะครับ นี่อันนี้ได้แล้วนี่ ฝั่งนี้นี่ โอ้ยมด มดกัดไหมลูก
ฝั่งนี้แกะง่ายเหรอ
เออแกะง่าย อ่ะนี่มาตัวนี้
โยนมันคนมันอ่ะ
นี่ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
ตัวนี้ตัวเดียว โอเค แล้วก็มาเอาตัวนี้ มา นี่มาเอาตัวนี้ เอาอย่าไปทับต้นมันวะลูกหักต้นมันเลยเหรอนั่น ข้างหลังด้วยลูกหนึ่งนี่ข้างหลังนี่ นี่นี่
นี่
นี่ไงนี่ไง
อันนี้
เออครับใช่
โอ้มีน้ำพองมาด้วยเหรอป่ะ
มา พอแล้ว ได้เยอะแล้วเนี่ย ไป เต็มแล้ว โหนี่ไงนี่ไงอันนี้ก็แก่แค่เนี่ย นี่อันนี้แก่มากแล้วเนี่ยหักมา อันนี้ลูกเล็กเอาใส่ตะกร้าลูก โยน ไม่ได้งึด โอ้ยมันมีลูกนั้นลูกอีกลูกหนึ่งเดี๋ยววิน นู่นนู่นนู่น นู่นตรงนั้นน่ะเห็นไหม เข้าไปตัดไปเข้าไปหักไป ข้างนี้เดินไปข้างนี้ คันไหมทีนี้น่ะเราอ่ะ คันไหมนั่นตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงขาวินน่ะเออนั่นแหละโอเค มา ช่วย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  ไอ้ชะ ดึงได้ไหม ดึงแรงๆมีพลังไหมเนี่ยโอ้ยไอรอนแมนมีพลังด้วยเว้ย
พวกเรายังกล้าไม่เยอะไง
กล้ามใหญ่มากหมดยัง เอาอีกไหม ไหนแม่ดูตัวนี้สิ ว้าวอ่ะตัวนี้ได้นี่ ตัวนี้ดูที่เม็ดมันเหลืองอ่อยแล้วเนี่ย มา
นั่นเลย
นั่นไง นั่นไงไปเก็บดิ เห็นไหม
นี่
ใช่แล้วนั่นแหละ หักเลย โอเค ไอ้ฝักนั้นใหญ่มากเลยนะวิน
ไหน
เอาไหมนั่น
เอา
เอาเหรอ
อันนั้นไหนเหรอ
นี่อันนี้ ฝักมันใหญ่มากเลย มันแก่แล้ว หักไปเลย โอเคโห โอ้โหมันหักข้าวโพดใช้ได้เลยว่ะ โอเควันนี้วินพาไปเก็บข้าวโพดได้เยอะมากแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปต้ม เดี๋ยววินจะไปต้มให้กินนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปหักให้ดูกัน ได้ยัง โหได้ไหมน่ะ มันมีเม็ดไหม มีเหรอ โอ้โห พลัง โห พลังการปอกข้าวโพด มันจะคันไหมทีนี้ติดต้องไปอาบน้ำไหมลูก คัน ไหนดูสิ แม่ช่วยไหนแม่ช่วย โอ้โหนี่ข้าวโพดกวินเดี๋ยวโอ๊ย นี่ข้าวโพดกวิน เดี๋ยวหักต้องหักต้องหักนะแม่จะหักให้ เอาเดี๋ยวแม่จะหักให้ไม่บิดอย่างนั้นไม่บิดอย่างนั้น มาปอกกันใหม่ปอกกันใหม่ปอกกันใหม่ เดี๋ยวแม่จะหักให้ตัวนี้ ข้าวโพดกวิน ผมจะปอกให้ดูนะครับเนี่ยโห
แม่เอามีดมาให้หน่อย
ดูนะครับ สวยมาก
แม่เอามีดเล็กอะ
มีดไม่ได้ต้องใช้มือปอกหรอก โอเคเดี๋ยววินปอกก่อนนะครับเดี๋ยวจะต้มให้ดู โหตัวนี้เต็มเม็ดเต็มดีสวย
อันนั้นยังไม่เต็ม
อันนี้เต็มแล้วเต็มแล้วเหมือนกันลูก
อันนี้ก็
โอเค